ทำในหน้านี้ลูกอ่าน
เด็กๆ อันนี้คือครูจิ๋มเตรียมแช่ใช่ไหมคะ ถั่วเขียวไว้1คืนนะคะ อันนี้เด็กๆทำเด็กๆคนไหนที่ทำนะคะ ก็บอกว่าแช่แล้วก็ถ่ายรูปมานะคะครูจิ๋มเห็น
ผมทำแล้ว
โอเค อันนี้ทำแล้วเนาะ อันนี้เรายังไม่ได้จดบันทึกนะคะ ส่วนตัวนี้ ทีนี้พอแช่ไว้1คืนใช่ไหมคะ เด็กๆตอนเช้ามานะคะ จานที่1เราก็พรมน้ำนะคะ ส่วนจานที่2เราไม่ได้พรมน้ำนะคะ พอเราพรมน้ำเสร็จแล้วนะลูกนะ เราใช้กระดาษแข็งปิดนะคะ ปิดไว้เพื่อไม่ให้น้ำนะคะ ที่เราลดไประเหยออกนะคะ ทีนี้ วันที่1นะคะ วันที่1ก็คือ วันที่26นะคะ เมื่อวานนี้นะคะครูจิ๋มส่งภาพนี้ไปก็คือ ให้สังเกตและบันทึก
เดี๋ยวครูจะ
ผล นะคะ
ขึ้นหน้าจอทีละคำนะคะให้เด็กๆฟังนะลูกนะ
ทีนี้ ใครบันทึกผลเสร็จแล้ว
สำหรับคนที่เข้าเรียน
เด็กๆบันทึกผลว่ายังไงบ้าง
ไม่ให้อ่านทั้งหมดจะให้อ่านแค่ฝึกอ่านคำก็ได้แค่กี่คำเอง
ผมไม่ได้บันทึกผลเลยครับ
ครูถามคนที่บันทึกค่ะ คนที่ไม่บันทึกยังไม่ต้องเปิดไมค์ตอบครูจิมถามคนที่บันทึก
ผมบันทึกครับ
ใครได้บันทึกไว้บ้างลูก
บันทึก
ครูจิมเห็นเด็กๆบางคนส่งภาพเข้ามาอยู่นะคะ
วัน เดียวค่ะ
อย่างปิยธิดา เดี๋ยวครูจิมจะให้ปิยธิดาอ่านของวันที่1ให้เพื่อนฟังนะคะ
อ่านเลย
ทุกคนคนอื่นปิดไมค์นะลูกนะ ให้ปิยธิดาเปิดไมค์ ครูจิมพูดถูกไหมนี่ปิยธิดาไม่ใช่ปิยธิดาอะไรนะน้องไอ
ใช่ ที่เดินจะสอบตอนที่เรียนสำหรับ
ปิยธิดาได้บันทึกไหมลูก โอเคปิยธิดา
ส่งลูก
ของวันที่1เลยก็ได้ค่ะ
ต้องส่ง โอเคเดี๋ยวต่อไปครูจะฝึก คนถ้าคุณครูอ่านชื่อใครคนนั้นเปิดไมค์แล้วอ่านคำให้ครูฟังเข้าใจไหมคะอ่านเสร็จอนุญาตให้ออกข้อมูล ว่าสอบเสร็จแล้วมีคะแนนแล้ววันนี้สอบเก็บไปเลย6คำคะแนนเลย โอเค เดี๋ยวคุณครูขออนุญาต ครูอ่านชื่อใครคนนั้นเปิดไมค์แล้วอ่านให้ครูฟังดังๆนะ นะคะ เวลาสอบอ่านเสร็จต้องมองที่หน้าจอนะลูกนะ จะไม่ให้เด็กๆอ่านคำ นะ แต่จะสลับนะคือจะไม่ตรงตามลำดับ
นะคะ
สุดท้าย
ไม่ได้เข้าไม่เป็นไรนะคะวันนี้เราจะทำไปพร้อมกันนะคะ ถ้างั้นให้ดูใหม่นี่ภาพที่คุณครูส่งเข้าไปนะคะ กิจกรรมที่คุณครูพาเด็กๆให้เด็กๆทำนะคะตั้งแต่วันอังคารนะคะเริ่มจากการแช่เมล็ดถั่วนะคะ
โอเคเดี๋ยวเราทำ
ตั้งใจฟังนะลูกนะ ต่อไปทีนี้พอ แช่ไว้หนึ่งคืนใช่ไหมคะเราก็จะเอามาพรมน้ำแบบนี้เมื่อกี้ครูจิ๋มอธิบายเพื่อนไปใครที่เพิ่งเข้ามานะคะดูใหม่นะลูกนะ แล้วก็ใช้กระดาษแข็งปิดนะคะ พอปิดไว้หนึ่งคืนนะคะวันที่หนึ่งก็คือเมื่อวานที่คุณครูส่งภาพเข้าไปให้สังเกตนะคะวันที่หนึ่งเพื่อนบอกว่า เมล็ด ถั่วใช่ไหมคะเริ่มมีรากงอกนะคะจานที่หนึ่งจานที่พรมน้ำ
โอเค ค่ะ
ส่วนจานที่สอง
ต่อไป สวัสดีค่ะที่ได้ค่ะ
เพื่อนๆบอกว่ามีรากงอกออกมาเหมือนกันนะคะนี่บางคนบอกว่ามีรากงอก นะคะ
โอเคค่ะต่อไป
บางคนบอกว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงก็ได้นะคะขึ้นอยู่กับการที่เด็กๆสังเกตเพราะว่า บางคนนะคะอาจจะเป็นเมล็ดถั่วที่มีขนาดใหญ่เปลือกอาจจะแข็งนะคะบางคนใช้อย่างถั่วดำเปลือกจะแข็งกว่าถั่วเขียวที่คุณครูนำมา ให้เด็กๆสังเกตนะคะภาพนี้ ต่อไปวันที่สองคือวันนี้เช้านี้บางคนตื่นมาครูจิ๋มเห็น
โอเคค่ะ
สงสัยตื่นมาแต่เช้าแล้วก็มาบันทึกผลก่อนที่จะเข้าเรียนนะคะเพราะว่ามีเพื่อนรายงานสังเกตของวันที่สองวันที่สองก็คือวันนี้นะคะแล้วบันทึกผลนะคะถ้าเด็กๆสังเกตเห็นนะคะจานที่หนึ่งคือจานที่พรมน้ำนะคะ
หลังจากนั้นค่ะ ตรงนี้ครูบอก
ขนาดของรากวันที่หนึ่งกับวันที่สองนะคะ จะไม่เหมือนกันนะคะคือวันที่หนึ่งรากออกจะงอกออกมานิดเดียวนะคะส่วนวันที่สองความยาวของรากนะคะ จะงอกออกจากเมล็ดยาวขึ้นนะคะ
ครับ ครูครับ
ทีนี้เราจะสามารถ
ครูครับ
โอเค
หา
ค่ะ
ว่า
ต่อไป
ว่าไงลูก
สวัสดีค่ะประภาการ
ใครเรียกคุณครู
ประภาการ
โอเค ไม่มีใครพูด
โอเค
ถ้างั้น
เปิดไมค์ลูกอ่านดังๆเลย
ครูจิ๋มไม่ได้ยิน ค่ะ พิมพ์คำถามเข้ามาได้ไหม อยากสงสัยอะไร อ้าว
ต้นเรียกคุณครูให้บันทึกจากเรื่องค่ะครู
ฟัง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  เดี๋ยวจะพาไปนี่มาที่หน้าบันทึกหรือยังนี่ เห็นที่หน้าบันทึกของคุณครูหรือยังลูก
เห็นแล้วค่ะ
โอเคนะคะ ทีนี้คนไหนที่ยังไม่บันทึกนะคะ เดี๋ยวจะพาบันทึกแล้วทีนี้ นะ วันที่หนึ่ง เราจะบันทึกอันที่เป็นช่อง พรมน้ำก่อนนะคะ
ไป รอโอโลรออีเล
คุณครูคะแล้ววาดรูปตรงช่องข้างล่างของตัวเลขไหมคะ
ไม่ต้องวาดค่ะ
เนี่ยเบิ่งนี่เราก็ถ่ายเขียน
บันทึกลงไปเลยลูกว่าเด็กๆเห็นอะไรนะ เมื่อกี้เด็กๆบอกว่าเห็นอะไรนะของวันที่หนึ่ง
ลาก
รากงอก
อ่ะ
มีลาก
อืม
บางคนอาจจะบอกว่ามีรากงอกหรือ
27
มีรากก็ได้นะคะ
27ใส่คือปักไม่หลายแล้ว
แม่เบื้องต้นเนี่ย27เนี่ย
นี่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 
มีนี่ นี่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 
ปิดไมค์ด้วยนะคะ
เป็นลบเป็นออกซื่อ
ใครยังไม่ได้บันทึกบันทึกไปพร้อมเพื่อนเลยนะลูก เสร็จหรือยังคะ
ผมบันทึก ผมเขียนไปแล้วครับ
เสร็จแล้วค่ะ
โอเค
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ครูค่ะหนูยังไม่ได้ทำเมล็ดถั่วเขียวค่ะ
ไม่พูดอีกแล้ว เมื่อกี้ครูจิ๋มบอกแล้วว่าใครยังไม่ทำให้ทำยังไง
ต่อไป
หนูเข้ามาตั้งแต่เริ่มชั่วโมงเลย หนูน่าจะได้ยินนะคะ ว่าคุณครูบอกว่าถ้าใครไม่ได้ทำ ต้องทำยังไง เนาะ
อลิสาผ่านค่ะ ต่อไปจิรายุ จิรายุยังไม่เปิดไมค์ลูกเปิดไมค์ก่อน
ทีนี้เด็กๆวันที่หนึ่งนะคะ ดูสังเกต ของจานที่สอง นะคะ
นี่นะคะต่อไปลูก
โอเคเราจะบันทึกว่ายังไงเด็กๆวันที่สอง ของเด็กๆสังเกตเห็นรากไหมคะวันที่สอง
รากไม่ออกจากเมล็ด
ไม่มีเหรอลูกของใครของบางคนมีไหม
ต่อไปนะคะ
บันทึกตามที่เด็กๆเห็นเลยนะคะ
โอ้ เห็นแต่วัน
ผมมีครับ
ขอแต่ถ้าของครูจิ๋มนะคะครูจิ๋มสังเกตก็คือของครูจิ๋มจะมีรากงอกออกมาอยู่นะคะ
ที่บอกพวกน้ำ
ครูครับ จิ๋มครับ
ครับ
ผมเพิ่งปลูก
เกิดก็ทำตามเพื่อนเลยค่ะ วันที่หนึ่งนะคะก็มีรากงอก ออกจากเมล็ดนะคะเหมือนกัน
คุณครู
เดี๋ยวนะคะแป๊บนึง
ต่อไปที่สอนลูก
อันนั้นไม่ใส่น้ำไม่ใช่หรอคะ
ไม่ใส่น้ำแต่ ถ้าเด็กๆสังเกตนะคะของครูจิ๋มสังเกตก็คือเราแช่น้ำไว้หนึ่งคืนนะคะรากจะเริ่มมีแล้วนะคะเมื่อเรามาวางเอามาวางนะคะเมล็ดถั่วเขียวนะยังมีความชื้นของน้ำอยู่นะคะจึงทำให้มองเห็นรากแต่บางคนมองไม่เห็นก็บอกว่ามองไม่เห็นเลยค่ะแต่ของครูจิ๋มเห็นนะคะครูจิ๋มขอบันทึกบอกว่า มองเห็น มีรากงอกออกมานะคะ
โอเคค่ะเยี่ยมมากค่ะ
เห็นค่ะไม่เห็นหน้าจอค่ะ
เห็นคะ
น่าจะเป็นเพราะอินเทอร์เน็ตนะคะบางคน
คำแรกอ่านว่าอะไร
ที่มองไม่เห็นนะคะ
โอเค ที่สองก่อน อ่านไหมคะอ่านตามนะลูกนะ ใบโบก ใบโบก โยกไป ไม่เห็นตัว เห็นไหมลูกเห็นไหม เห็นหรือยัง ตัวหนังสืออยู่หน้าจอหนูไหมลูก จอโทรศัพท์มีไหม ไม่เห็นไหมหรอ
เด็กๆคะมาดูวันที่สองนะคะ วันที่สอง
เห็น
คนที่สังเกตเขียนไว้นะคะว่ายังไงบ้าง
หรือยังไม่มียัง
คนอื่นนอกจากคนที่อ่านให้เพื่อนๆฟังแล้วมีคนบันทึกอีกไหมคะนอกจากณัฐธิดาปิยธิดาศิรวัฒน์แล้วมีอีกไหม
เรียนเนาะ
ไม่มีเนาะวันที่สองนะคะจานที่พรมน้ำนะคะ
อา
รากที่งอกออกจากเมล็ดเป็นยังไงคะเด็กๆ
มีโค
ยาวขึ้นครับ
รากที่ มีความยาวขึ้นจากวันที่หนึ่งนะคะ
โลเล โลเล คำต่อไปเวลา หาแท หาแท โอเคเดี๋ยวครูเว้นผ่านครับ เดี๋ยวเว้นออกห้องได้ครับครับผมต่อไปปิยธิดาลูกมาเลย คำแรกเลยลูก โอเคคำต่อไป
ส่วนจานที่สองก็คือจานที่ไม่ พรมน้ำใช่ไหมคะ ของเด็กๆรากมีเมล็ดมีการเปลี่ยนแปลงไหมคะ มีการเปลี่ยนแปลงไหมลูกชนาพัฒน์
ต่อไป
เปลี่ยนแปลงค่ะ
วันที่สอง ไม่พรมน้ำเนี่ย
ก็ไม่พรมน้ำลูก
ไปลูกอ่านตัวหน่อย
อันที่ไม่พรมน้ำรากออกมามีการเปลี่ยนแปลงไหม
ไม่เปลี่ยนแปลงครับ
เปลี่ยนแปลงค่ะ มีค่ะ
รากงอกนะคะก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะถ้าครูสังเกตวันนี้นะคะ
อ่าน
พูดอะไรเรื่องปิดไหม
ของครูจิ๋มนะคะเมล็ดก็เริ่มแห้งด้วยเพราะว่าเราไม่ได้พรมน้ำเนาะตรงนี้นะคะ ส่วนตรงที่สะสมอาหารไว้สำหรับเลี้ยงต้นอ่อนนะลูกมันเริ่มแห้งแล้วนะคะ
ต่อไป
ตัวอะไรอ่ะ
ภาษาอังกฤษ <laughs> ลืมเปลี่ยนภาษา รากงอกออก จาก
พานีพออาทาน
เมล็ด ไม่มี การเปลี่ยนแปลง
ทา
ไม่ยาว อย่าไปเขียนข้างล่างดีกว่า
ต่อไป อีคอโอโค เยี่ยมมากต่อไป
เด็กๆบันทึกแค่2วันก่อนนะคะเพราะว่า
ตอโอ
เราสังเกตได้แค่2วันมีบางคนนะลูกนะ น่าจะสังเกตตั้งแต่วันที่เอาเมล็ดวางนะถึงครบ3วันนะ แต่เราจะสังเกตหลังจากที่เราเอามาวางไว้ในจานแล้วก็พรมน้ำปิดฝาไว้1คืนนะคะเราถึงจะสังเกต
วอ
นะคะถ้าใครทำแบบนี้ก็จะได้2วันนะลูกนะ
โอเยี่ยมมาก เยี่ยมมาก เหลือถามกรค่ะถามกรเปิดไมค์เปิดจอนะจ๊ะ ถามกร
ไม่มีการเปลี่ยนแปลง
โอเคค่ะตอนนี้เปิดไมค์แล้วเปิดกล้องแล้วนะคะคุณครูมองเห็นนะคะ ถามกร จะอ่านนะคะ ให้ดูที่จอเลยค่ะไม่ต้องไปดูในหนังสือนะคะดูที่จอดูที่ มองที่จอเท่านั้นถ้ามองจะอ่านไม่ออก นี่นะ ตอ โอ โต ทีนี้พูดใหม่ ตอโอ
เสร็จหรือยังคะเด็กๆครูจิมขอไปสไลด์ต่อไปเลยนะคะวันที่3ติดไว้ก่อนนะจะถ่าย
ไม่เสร็จ
เสร็จแล้วครับ
โอเค
แคนกอพัน
หนึ่งครับผู้เขียน
เมล็ดมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรในแต่ละวันนะคะเริ่มตั้งแต่เมล็ดนะ
ตามคุณครูไหมครับ
ค่ะถามกรอย่าลืมอ่านเพิ่มเติมนะคะ
คะมีขนาด ใหญ่ขึ้น
อ่านเยอะเลย
ใช่ไหมคะเปลือกหุ้มเมล็ดนะคะที่เราเมื่อเราแช่น้ำแล้วก็จะ
ค่ะครูขออนุญาตสรุป ครูขออนุญาต หลังจากที่ครูปิดแล้วหนูไปดูช่องเรียนวิชาต่อไปนะคะ
นิ่มนะคะและค่อยๆ หลุดออกจากเมล็ดนะคะ
โอเค เยี่ยมมาก
คุณครูครับไม่เขียนตามคุณครู
อันนี้ไม่ต้องเขียนนะคะอันนี้เป็นโจทย์นะนี่ลูกถ้าหนูสังเกตนะคะ อันนี้ข้อหนึ่งก็คือโจทย์อยู่นะลูก จิมยังไม่ขึ้นอะไรให้เลย
ครับ
ครูคะเสียงครูดูหลุดหลุดค่ะ
ครูครับ
คนอื่นหลุดไหมเสียงคุณครู
ไม่หลุดครับ
แสดงว่าคนบางทีอาจจะเป็นเพราะอินเทอร์เน็ตทั้งของครูและของเด็กๆนะคะ
หลุดค่ะ
โอเค
ครับแม่ผมมันหลุดครับ
เมล็ดมีขนาดใหญ่ขึ้นนะลูกนะในแต่ละวันเปลือกหุ้มเมล็ดนิ่มขึ้นและค่อยๆหลุดออกจากเมล็ดนะคะ เขียนตรงที่ คุณครูขีดให้ลูก
ค่ะ
แล้วก็บอกด้วยว่าส่วนของต้นอ่อนที่เจริญไปเป็น
เขาเรียก
รากจะค่อยๆโผล่ออกมาก่อน
เมล็ด อืมจะ
แค่นี้ ไม่ต้องเขียนหมดนะคะ และ
เมล็ด
รากจะมีขนาดยาวขึ้นนะคะเจริญลงสู่พื้นดินตรงนี้เด็กๆไม่ต้องเขียนนะลูกนะเขียนถึง
ใหญ่ขึ้น
สีเขียวที่ครูจิมขีดให้นะคะแค่นี้นะ แล้วก็ในแต่ละวันส่วนของต้นอ่อนที่เจริญไปเป็นต้นนะคะก็จะ
ลาขอไข่นอหนู
ค่อยๆโผล่ใบแท้ออกมาและเจริญ
สระอา ดอเด็ก เตือนไม้ม้วน
สู่พื้นดินนะคะส่วนอาหารที่สะสมไว้นะคะ
ไม่หีบ
สำหรับต้นอ่อนในการเจริญเติบโตเขาก็จะมีขนาดเล็กลงแล้วก็เหี่ยวแล้วก็หลุดออกจากลำต้นในที่สุดนะคะ
ยกหญิง แล้วก็ไม่เอก ขอไข่
ใบแท้ที่เกิดขึ้นนะคะจะทำหน้าที่สร้างอาหารนะคะ
สระอึ สระอุ โทนอหนู แล้วก็เป็นวรรค เปลือกหุ้มเมล็ดนิ่มขึ้น